มาคลิปดีกว่า
กว้าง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 
อยู่ไหนวะ
ไปบีอ่ะที่วาง ทะเลทะเล
รู้ยังอยู่ไหน
ปุ่มเสียหมดเลยเป้ปุ่มข้างบน
อะไรวะ
คอควายต่อเต่ากดไม่ได้
มา
โคตรกากเลยเหี้ย
บ้านคีรัตเหรอ
ไม่นั่นไงแป้นเกี่ยวกับแป้นนะแป้นไม่ดีนะ
เออ ซื้อใหม่100 กว่าบาท
ประมาณนั้นนะ มาคลิป ดูดิ
โอ้ย
กดเลข1 2ไม่ได้คิดดูดิต้องเลื่อนเมาส์ถึงจะสลับปืนได้คิดดู
กลางเจกลางอย่าเข้าไป เข้าดีเข้าดี
อี เที่ยวนี่มายิงกูทำไมวะสัตว์งง ไม่เอาปืนมายิงหน้ากู
สองเฮียเมากาวไอสัตว์เดี๋ยวหลังเข้าเดี๋ยวหลังเข้า หน้าเข้าหน้าเข้าหน้าเข้า
เหี้ยแม่ง โอ้ย
หน้าเข้า เจ๊จอก นี่มันสายเอ็มพอยต์นี่หว่าใช่ปะวะ ไอ้เหี้ย
มาแล้ว โอ้ย
อืม
เต็มตัวเลยไอ้สัตว์เชื่อกันดิ หมดแล้วเนี่ยหมดคือหมด
หลังมา
เนินกล่องเนินกล่อง
แป๊บนึง
มาแล้ว หลัง
โอ้โหช็อก เหลือ28
เดี๋ยวพ่อมือไอสัตว์กี่ตัวเนี่ยไอ้เหี้ย ไว้เหมือนเล่นอยู่กี่คนเนี่ยมันเล่นอยู่สาม
สามคน
เก็บซีโฟดีกว่า เปิดกล้อง
กันอยู่สามคนนะมึง
อืม
เรียกคาร์ลอสนึกว่าจะเก่งนะเว้ย
โอ้เหลือ13
เจ็บโต้
เหลือ13กลางมาเปล่าหลังมาเปล่า
หลังหลัง บินเลย
หลังมาหลังมา <coughs> หลังมาอีกอ่ะ
เปิดได้ไก่ วางเปิดได้ไก่ โอ้ย ดูข้างหน้าด้วยดิ
ท้ายบี ไม่มีการแก๊สอ่ะโต้วางดิ ไม่ต้องเก็บวางเองนะ
เชื่อมา ตอกแตก
จุ๊บเลยสัตว์
ทำไมเปิดในเกมไหมวะ
ไอ้สัตว์ลืมปิดที่จะด่าไก่เมื่อกี้
เปิดกลางกว่ามั้ง
เข้าดิเหี้ย
อ่าเข้าดีเข้าดีพูดใหม่อ่ะ
วิ่งเร็วก็บวก
บวกบวกบวก
บอกไป
ช้าว่ะไอ้เชี่ย ดูมันก่อน
ถอย ถอยเลย
เชี่ยมันถอยก่อนเลยอะ
หลังมาท้ายบี
เฮ้ยงามเบิดแล้วเอาเจรอเจรอยัดเจรอยัดกำ วิ่งดิเพื่อน มีไม่มีกลับฐาน
เฮ้ยมี
โอ้โห
โอ้ไก่แม่งลอยได้
หมด
สายบี
สวัสดีเจ
แผ่นก็เสียโอ้
70 เอ็กดอก
ซ่อมแผ่น
ไอ้มันร้องวะ
ยี่เจ
หน้ากลางหน้ากลางหน้ากลาง
หัวแตกเลยสัตว์ไอ้
หน้ากลางมาหน้ากลางมา
เหลือ 12 12ไอ้เหี้ยเด็ก ไอ้เหี้ยกลางกลางกลาง
หน้ากลางกลาง 19กลาง19เจ๊ กองไอ้เหี้ย
อยู่ไหน
กลางไอ้เหี้ยนี่หนีเลยสัตว์หน้ามึงอ่ะ
กองหน้ามึงอ่ะ
โง่เลยเด็กดอกไอ้
อุ้ย
ควายเอ้ย
เหี้ย
นั่งแกะ
เหี้ยไปกูลากเลยแฟน
ข้าว
โอ้ย
ไม่เอาช็อกมาจากไหนวะเย้
นี่ไงดี
เออเหี้ย
แผ่นพัง
บอก เฮ้ยโต้อย่าไปบอกมันดิโอ้ย
บอกไม่บอกถ้ามันไม่รู้ก็แพ้
สัตว์เสียเวลาไอ้เหี้ย
ไอ้ไอ้เหี้ยแม่งไม่บอกครับ
ไปเพื่อน คิดถึง
เปิด
ถ้าไม่รู้
มวย
กลางต่อ
เราก็ ไอ้เหี้ย
อะไรนะ
คิดถึงมวย
กลับเหรอ
วิ่งตามไปสิ
ยัง
เขาไม่มาเล่นเหรอ
ไม่มากี่วันแล้วไม่รู้
พลาดเลยเจปล่อยกูตาย
หายไปเลย
ปล่อยเจไปก่อน
อ๋อ
สัตว์โอ้โห
เดี๋ยวขอ
ไอ้เหี้ยเอ้ยหลุดมือไอ้เหี้ย
นั่งก่อนเปลี่ยนแป้นนี่
ปาดิหน้า เอ๊ะเฮีย
ไปถอยถอยเจถอย
ไม่ปาไว้คว